สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับวันนี้วันนี้เราก็เดี๋ยวมารีวิวนะครับจี้ที่เพิ่งปิดไปนะครับเพื่อนๆจี้ที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับก็ ค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็เกลือมากๆนะครับเพื่อนๆนะ คือเอาจริงๆอ่ะปกติจี้ Dark ที่เคยปิดมานั้นเพื่อนนะ คือไม่มีจี้ไหนที่มันแพงแบบขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆคือมันเริ่มมาถึงยุคที่แบบว่าเกมเศรษฐีอ่ะ เพิ่ม rate ในการปิดอีเวนต์แล้วเว้ย คือตั้งแต่ เปลี่ยนการสุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มการ์ดเนาะหรือว่าการสุ่มจี้ข้างล่างเนี่ยนะครับการสุ่มการ์ดเนี่ยก็เป็นแบบสองร้อยเนี่ยแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับแบบสองร้อยเพชรเนาะ พอมาเป็นจี้นะเอ่อพอมันจี้นะครับคือแบบห้าสิบเพชรนี่ก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับเนาะก็กลายมาเป็นแบบซูเปอร์นะครับใช้เพชรหนึ่งร้อยซึ่งมันเร็วมากๆนะครับ มันเพิ่ม rate ก็จริงเพื่อนๆแต่บาง เอ่อบางทีอ่ะมันก็ไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆผม คือเมื่อวานเนาะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ผ่านมานะครับก็คือ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะ คือผมอ่ะจะสลับการสุ่มระหว่างหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็ห้าสิบเพชรนะครับจะเห็นเลยว่า เวลาผมสุ่มหนึ่งร้อยเพชรเนี่ยนะครับใช้เพชร หนึ่งพัน เนี่ย วัตถุดิบไม่ออกก็มีนะครับแต่ว่าไปสุ่มห้าสิบเพชรเนี่ยวัตถุดิบออกดีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่านะ คือเกมเริ่มมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เริ่มเพิ่ม rate นะครับให้การปิดจี้เนี่ยมันยากมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจี้ธรรมดาเนี่ยนะครับ rate ก็เมื่อก่อนนะ สามพัน สี่พัน ก็ก็ปิดแล้วอ่ะเพื่อนๆนะครับ คือทุกวันนี้นะครับ ผมให้ rate ต่ำสุดเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดพัน เนี่ยนะครับก็ยังยากเลยนะครับเอาแบบอวยเลยนะก็ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะครับถ้าเอาแบบไม่อวยก็แตะหมื่นอ่ะอันนี้คือจี้ธรรมดานะ แต่เป็นเว้นจี้ Dark ที่เพิ่งมานะครับนะเนี่ย เพิ่งโดนไปเมื่อวานเนี่ย จี้เดียวนะครับใช้ S เนี่ยหกชิ้นซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ คือปกติจะใช้ S อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า S นะครับแต่เมื่อวานเนี่ย คือจี้ใหม่ที่มันมาเนาะก็คือใช้ S หกชิ้นนะครับมันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นว่าเพิ่มวัตถุดิบแล้วก็ทำให้เราอ่ะเปลืองเพชรมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกนั้นนะ ก็ เอ่อไม่มีอะไรที่จะทำให้เราแบบรู้สึกว่า มันมันง่ายแล้วอะเกมเนี้ยเพื่อนๆ เออเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวละครที่จะเข้ามานะครับนะใน patch หน้านะเรามาดู rate กันว่า rate ปิดมันจะเยอะไหมนะครับมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะเออ แล้วคนที่มันปิด หมวกอ่าซูเปอร์นะเพื่อนๆหมวกซูเปอร์ที่มันเป็นหมวก โล่อาร์คชิลอ่ะ ไม่ใช่อาร์คชิลหมวกโล่ซูเปอร์ คือแบบบางคนปิดสองหมื่นอ่ะ คือจี้นะเว้ย คือจี้จี้เดียวอ่ะเพื่อนๆ สองหมื่น คือปกติ สองหมื่น นี่คือปิดการ์ดได้ใบหนึ่งเลยนะ เออ ก็นั่นแหละนะครับนะ เกมเริ่มมีการแบบปรับเปลี่ยนนะครับ ตามยุคสมัยแหละเนาะ เออ เมื่อก่อนก็อย่างที่แบบว่า ย้อนไปประมาณห้าปีก่อนเนี่ยเพื่อนๆ เรทปิดมันก็แบบนิดเดียวนะครับ บาง บางคนปิดจี้แค่หนึ่งถึงสองพันเพชรก็มีเนาะ ปิดตัวละครหมื่นกว่าก็ยังมีนะครับ แต่พอมาทุกวันนี้นะครับ มันก็เริ่มมีการเพิ่มเรทขึ้นนะครับ ทำให้คนแบบ ปิดยากขึ้น แล้วก็ทำให้คนแบบรู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการแบบ หวงเพชรอ่ะเพื่อนๆ ไม่อยากจะใช้เพชรนะครับ แล้วก็ เอ่อ มีการเก็บเพชร แล้วก็ใช้เพชรอย่างประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เกมก็นั่นแหละทำให้เรารู้สึกว่า เออ ถ้าแบบ จะใช้เพชรฟุ่มเฟือยไม่ได้แล้วนะทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าการปิดจี้จี้หนึ่งเนี่ยมันไม่ มันไม่ใช่แบบว่ามีสี่ห้าพันก็ปิดได้แล้วนะครับ ขนาดเมื่อวานนะผมมีเพชรอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะ ปิดไป หมื่นแปดพัน นะเพื่อนนะครับ เหลือเพชรเท่าที่เห็นนี่แหละนะครับ อุตส่าห์ตั้งใจว่าจะเก็บเพชรไว้ทำตัวละครประจำแพทนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บทันหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมด้วยนะ เออ อ่ะ เอาละนะครับ ก็พูดกันไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ จี้ ที่ปิดไปเมื่อวานเนาะนะครับ ก็เป็นจี้กระต่ายไบเกอร์สีดำนะครับ ก็ ผมทำมาให้กับพ่อหนุ่มคนนี้โดยเฉพาะเลยนะครับนะ เออ แต่พอทำมาแล้วเพื่อนๆ คือผมจัดจัดเซตยากมากอ่ะ อืม คือเมื่อวานอ่ะ ลองเล่นหลายเซตมากเลยนะกับโคนะครับ อ่ะ เมื่อวานเนาะผมลองเล่นเซตเนี้ยนะครับ ก็คือผมมีจี้ลิงก์อยู่แล้วนะครับนะ ผมไม่ได้ทำคอร์สสองนะครับ ผมมีจี้ลิงก์อยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมอ่ะจัดเซตยากมากนะครับ ใครที่มีคอร์สสองของโคนะ ก็แบบ จัด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จัดเซตง่ายเลยนะครับเนาะ อืม ก็คือแบบไม่ต้องใส่จี้ลิงก์ตัวนี้แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ เกาะลอยฟ้าราชาที่หลงในเทศแทนนะครับ อืม คือมันมีโล่แล้วไงนะครับ คือตอนเนี้ยผมขาดทอยหน้าหลังนะครับ ถ้าผมจัดเซตนี้มาปุ๊บเนี่ย คือมันจะทำให้แบบผมไม่มีทอยหน้าหลังนะครับ อ่ะ โอเคแหละ มันมีนิรเทศจากจี้ลิงก์นะครับ แต่มันไม่มีกันวิกเว้ย คือในเซตนี้มันไม่มีกันวิกนะครับ พอผมใส่กันวิกมา ผมไม่มีกัน debuff ทีเนี้ยผมโดนพระอภัยมณีตบยับเลยนะครับ เมื่อวาน เออ เพราะฉะนั้น กัน debuff นี่ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากนะครับ อ่ะ หลายๆคนสงสัยเนาะ ก็ เอฟ ซี ผมเนี่ยเขาถามว่าปิดจะปิดจี้มาเล่นกับพระอภัยมณีจี้ไหนเหมาะที่สุดนะครับ ผมเห็นเขาเล่นเมื่อคืนนะครับ ก็คือไมค์กุหลาบต้องสาบ แล้วก็ เกาะลอยฟ้านะครับที่เหมาะมากๆนะครับไม่เนี่ย คือแบบมันมันดีมากเลยอะเชิญมาปุ๊บนะเพื่อนนะแล้วก็แบบขังฟองพอขังฟองเสร็จแม่งติด debuff กุหลาบอีกนะโคตรเกลียนเลยนะใช้กับพระแม่มณีนะครับแต่โคเนี่ยมันใช้บัตรเชิญไม่ได้นะครับนะใครที่ยังไม่รู้นะผมเห็นหลายๆคนยังใส่บัตรเชิญให้กับโคอยู่นะครับนะ คือโคอ่ะ มันใส่บัตรเชิญไม่ได้นะเพื่อนนะ โอเคนะครับก็ผมเล่นเป็นเซตนี้นะครับข้อเสียก็คือมันไม่มีกันวิกแล้วก็ ไม่มี ทอยหน้าหลังนะครับอืมอ่าเนาะ มันก็มีอีกหลายเซตที่ผมลองเล่นแหละนะครับเพื่อนๆเนาะ คือถ้าถ้าเราไม่ใส่กระต่ายไบเกอร์เนี่ยผมจะใส่เป็น เอ่อ เดี๋ยวนะขอขอคิดก่อนว่าผมใส่อะไร ผมใส่เป็นทอยหน้าหลังนะครับผมใส่เป็นทอยหน้าหลังเป็นสวิตช์ฟองสบู่นะครับตัวนั้นเนาะ พอพอทีเนี้ยปิดจี้ตัวนี้มานะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ support โคแหละนะครับแต่ว่ามันเสียทอยหน้าหลังไปมันก็ทำให้ผมเล่นยากมากยิ่งขึ้นคือเพื่อนๆถ้าเล่นเซตไหนมีเซตไหนที่แนะนำอ่ะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะคือผมเล่นเซตนี้เมื่อคืนรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ต้องแบบหาออฟกันวิกเพิ่ม นะครับแล้วก็ มันจะขาดทอยหน้าหลังนะครับเซตเนี้ยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นเซตนี้แล้วก็ลองไปจัดเซตอื่นดูแล้วกันเนาะเพื่อนๆว่าว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวผมลองมารีวิวนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเน้นรีวิวจี้แล้วกันเนาะว่าอิจี้ที่มันปิดมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันดีไหมนะ อ่าโอเคเกมแรกก็ มาเจอกับ เจเทพีไนกี้นะครับอ่าอู้เขาได้กรอบอันนี้ปะ กรอบสติกเกอร์ปะเนี่ยสวยเลยนะเพื่อนคือผมไม่ค่อยได้ได้แลกเปลี่ยนสติกเกอร์กับใครเลยนะ เอออีเวนต์สติกเกอร์คือผมก็แทบไม่ได้ทำเลยนะไม่ค่อยมีเวลาเพื่อน อ่าโอเคผมได้เป็นคนเล่นเป็นคนแรกนะ คือไนกี้เนี่ยนะครับถ้าเราสร้างพื้นที่วันเดอร์แลนด์นะครับ มันก็จะทำให้ อ่าพื้นที่ของไนกี้เนี่ยทำอะไรเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ง่ายๆเลย คือเราอ่ะจะต้องสร้างวันเดอร์แลนด์นะเพื่อน ผมขออนุญาตย้ายมาตรงนี้แล้วกันนะ ผมจะสร้าง คือการสร้างวันเดอร์แลนด์นี่ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือแบบมันจะเหมือนการสร้างแลนด์มาร์กอีกทีหนึ่งอ่ะเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ดูดีๆนะครับนะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพก ระเบิดหรือว่าพกแลนผุดอะไรมาหรือเปล่านะ เห็นไหมเมื่อกี้มันระเบิดมันก็ไม่สามารถทาสีเราได้นะ ไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้ อ่าโอเคเดี๋ยว ผมก็จะทอยเก้าแล้วกันเนาะขออนุญาตใช้คู่ขี้แล้วกันเพื่อความชัวร์นะคือเต๋าผมเนี่ย แม่ง ไม่ได้ดั่งใจอ่ะเพื่อนนะครับ อ่าโอเคผมสร้าง Wonderland ตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็ อีกาเหรอ อีกาขอสร้างตรงนี้แล้วกันโอเคผมไม่ไปนะก็จบ turn นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจไนกี้เนี่ยเขาจะทำอะไรเราได้ไหมขออนุญาตส่องเซตจี้นิดนึงนะ อืมมีจี้ในอีเวนต์ด้วยนะครับก็คือจี้นี้นะ ก่อลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ อืมก็จี้ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะเพื่อนนะ มามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถเอาชนะได้ไหมนะครับทั้งๆที่เราได้เล่นเป็นคนที่ ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มาดูว่าไนกี้เขาจะทำอะไรเราได้ไหมเนาะ อืมขังคุกผมแต่ว่าเขาน่าจะช้อนผมไม่ได้นะ อืมเพราะแบบมันมีป้องกันของพื้นที่อยู่เพื่อนๆ อ่า เอาละทีนี้ เราได้โจมตีแล้วนะครับ ผมก็ เนี่ยมันข้อเสียผมไม่มีแบบเลือกทอยหน้าหลังไง มันก็เลยเลือกวาร์ปไม่ได้เพื่อนๆมันต้องอาศัยแบบสร้างแลนด์แล้วก็อันนี้อย่างเดียวเลย อ่ะโอเคเดี๋ยว ผมทำลายพื้นที่เขาก่อนแล้วกันนะครับอัญเชิญเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ผมจะเลือกไปสร้าง Wonderland ตรงนี้นะ อืม อ่าโอเคขังคุกเขาได้แล้ว แล้วทำไงต่อ อ่ะเบิ้ลสองแล้วกันนะมันไม่มีทอยหน้าหลังไงเพื่อนนี่แหละข้อเสียของเซตนี้นะ เออมันต้องอาศัยแบบสร้างแลนด์นะครับ ก็ก็ดีหน่อยที่แบบ รอบนี้โคเขาสร้างแลนด์ให้ผมแล้วก็แบบอีกาออกนะ อ่าโอเคเราจะตัดการ์ดไหม โอเคก็เขาล้มละลายไปเลยนะครับนะ อืมก็ขังฟองสบู่ก็ขังดีนะครับนะจี้นี้นะ เออลืมบอกความสามารถจี้ก่อนเพื่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูความสามารถจี้ก่อนแม่งรีวิวจี้แต่ไม่บอกความสามารถจี้ได้ไงวะ ความสามารถนั้นเพื่อนนะ เอ่อ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นนะครับเพิ่มค่าผ่านทาง ทั้งหมดของฉันนะครับคูณสองแล้วก็มี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังฟองสบู่นะครับแล้วก็โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สลายป้องกันเอ่อสลายการ์ดนางฟ้านะ ก็มีสามความสามารถในหนึ่งจี้ก็ถือว่าเป็นจี้ที่แบบโคตรคุ้มนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบมีโคเนี่ยผมมองว่าห้ามพลาดเลยนะครับนอกจากโคแล้วผมยังไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นกับตัวไหนนะเออ ก็ก็ลองดูนะครับว่าว่ามันมีตัวไหนที่เล่นได้แล้วแล้วมัน work นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์นะครับพูดคุย ใต้คลิปนี้หน่อยแล้วกันเนาะเพื่อจะได้แบบเป็นเป็นวิทยาทานให้ผมเองแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับคนที่เข้ามา อ่าดูคลิปด้วยนะ อืมรอบนี้ก็มาเจอกับตัวตึงของเซิร์ฟนะครับ ก็คือพระอภัยมณีนะ ก็เอาง่ายๆเลยเพื่อนๆถ้าได้เล่นเป็นคนที่สองอ่ะนะครับ เตรียมตัวตายได้เลยนะ คือโจมตีมันหนักมากอ่ะ พระอภัยมณีเนี่ยนะครับ มันไม่มีอะไรแบบป้องกันมันได้เลยเพื่อนๆนะครับ ขนาดเราอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่า Wonderland เนี่ยนะครับ เขายังสามารถแบบโจมตีเราได้เลยนะ อือหือ แล้วผมลืมแบบไม่ใช่ลืมดิ คือเซตนี้มันไม่มีออกเกาะเว้ย ไม่มีออฟออกเกาะ ผมอ่ะต้องหาออฟออกเกาะ แล้วก็ออฟกันวิกมาใส่ให้กับเซตนี้นะครับ อืม ผมว่าผมไม่น่ารอดแหละเพื่อนๆนะครับ อ่ะ มาดูกันนะ โอเค เขาจะทำไงเราต่อ อ่ะ โอเค ผมได้ออกมานะ เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลว่ะ ไม่เบิ้ลแบบนี้ ยังไง เออ โล่อันเดียวทำอะไรผมไม่ได้หรอกน้อง ดูดีตัดการ์ดไหม เออ เอาละทีนี้ เราจะไปสร้าง Wonderland นะครับ ตรงนี้เลย อืม ขังคุกด้วย เรียบร้อยนะครับ ก็ อ่ะ ถ้าแบบในกรณีนี้นะเพื่อนนะ แสดงว่า คือเขาไม่ได้ทอยเบิ้ลเนาะเมื่อกี้นะครับ เขาทอยแบบ จริงๆอ่ะ มันทอยผ่าน อ่า วิญญาณของตัวที่มันตั้งไว้อ่ะนะครับ วิญญาณตัวนั้นอ่ะ มันก็สามารถแบบเรียกผมมาได้แล้วนะ แต่เขาแบบเหมือนกับทอยให้มันไปตกตรงนั้นพอดี มันก็เลยกลายเป็นว่า อ่า รอบของการโจมตีเขาน่ะมันน้อยลงนะครับ อืม เขาทอยเมื่อกี้เขาน่าจะทอยแบบสิบเบิ้ลสิบสองหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าแบบเขาทอยเก้าเนาะ มันก็เลยไปตกแล้วทีเนี้ยพอมันเชิญมันอะไม่ได้นะครับ ผมก็รอดนะ เพราะ เพราะว่าผมมีโล่สองขั้นไง พอผมรอดเนี่ยนะครับ ผมก็เลยสามารถโจมตีเขากลับได้ไง อ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ฝ่ายตรงข้ามเรียกก่อนนะครับ รอบนี้เรามาเจอกับโคเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซตเขาเนาะว่าเขาแบบใช้เซตไหนนะเพื่อน โอ้โห รอบนี้เขาได้เล่นเป็นคนแรกเว้ย ผมได้เล่นเป็นคนที่สองอ่ะ โอเค เราแบบมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเขาอยู่นะ เขาเลือกเป็น อืม เขาไม่มีหมวกโล่นี่ เออ แนะนำให้ไปทำนะ เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ หมวกโล่ซูเปอร์นะครับ เหมาะมากกับโคนะ หรือว่าเขาทำคอร์สสอง อ๋อ เขาทำคอร์สสองนี่วะ เออ เขาทำคอร์สสองเพื่อนๆ พอเขาทำคอร์สสองเนี่ย เขาก็จะจัดเซตได้ง่ายขึ้นนะ เขาทำตุ๊กตาโคเหรอ อันนี้มันมีกักขังฟองสบู่ มีฟิก แล้วก็มีอะไรอีกอะ มีชาโล่ อืม มันมีโล่ โล่เหลี่ยมด้วยไง มันเปลืองนะ แบบนี้เพื่อนๆ อ่าโอเคครับ ผมก็ ตรงไหนอะ มันตรงนี้แล้วกันนะ สร้างแลนไหม โอเค สร้างแลน เดี๋ยวเราทำลายโล่เขาทีหนึ่งแล้วนะครับ เราก็สร้างอีกามาเลย อืม ขังฟองไหม ไม่ขังฟองด้วยเว้ย อ่ะ ผมเบิ้ลสองไปนะครับ เพื่อที่จะขังคุกเขาเนาะ เอ้ย ขังคุกได้แบบนี้นะ ใช่ไหมวะ ขังคุกเขาได้ไหม ได้ เอ้ย แต่ว่าผมอะ มันอีกาไม่ติดไง เย็ดแหม่ม อือหือ แบบนี้ ทำลายเมืองไหม เออ โอเค ทำลายการ์ดนะครับ มา มาดูกันว่าเขาจะทำไงต่อ หรือเขาถอยไปสิบเอ็ดเว้ย โอเค เขาไปไหนไม่ได้เว้ยเพื่อนๆ คือ มันไม่มีเงินนะครับ มันบินไม่ได้ เอา แล้วทีนี้ผมแบบอะไรเนี่ย โอเค เออ เขาถอยเบิ้ลสิบสองไม่ได้เว้ย เรามาลุ้นกันนะครับ อ่ะ ผมทอยเบิ้ลสองแล้วกัน นี่ยกเว้นค่าผ่านทางไปหนึ่งแมตช์ อ่ะ ผมอัญเชิญแม่งมาตรงนี้เลย เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ มีการ์ดก็ทำอะไรผมไม่ได้นะ อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้างที่จะ support โคแบบ สุดๆอ่ะเพื่อนๆ แต่ข้อเสียคือ ผมอ่ะ ไม่ได้ทำคอร์สสองนะครับ ถ้าทำคอร์สสองมาเนี่ยมันจะจัดคอร์ส เอ้ย จัดจี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ เพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าเรามีคอร์สสองเนี่ยนะครับ เราสาม อย่างที่ผมบอกนะ เราสามารถเปลี่ยนจี้ลิงก์เนี่ยนะครับ เป็นเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ คือมันจะดีมากๆเว้ย คือแบบมันมีทอยหน้าหลังอ่ะ อืม คือติดอย่างเดียวตอนเนี้ยนะครับ คือ คือผมแบบรอนะครับ รอโคมาแบบลูกอมดาวหรืออะไรอย่างงี้เนาะ รอคอร์สมานะ ถ้าคอร์สสองมาอีกนะ ผมแบบ อาจจะทำคอร์สสองให้ให้โคเลยนะครับ คือผมไม่เสียใจเลยที่แบบว่าทำคอร์สแรกเนี่ยนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวสร้าง สร้างพื้นที่มหัศจรรย์ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ไปนะ ทอยไปไหนล่ะทีเนี้ย อ่ะ ผมจะทอยไปสิบแล้วกันเนาะ โอเค แบบนี้ก็ ก็ดีเลยนะครับ อ่ะ เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ สร้างอีกาไว้ตรงไหนล่ะ อืม ตรงนี้แล้วกัน มา เดี๋ยวมาส่องจี้เขาหน่อยนะครับ เขาปิด รองเท้าโคนะครับ หารู้ไหมว่ารองเท้าโคเนี่ยนะ มันไม่ได้เหมาะกับโคเลยสักนิดนะเพื่อนนะ คือมันมันดีแหละนะครับ แต่มันดีสำหรับตัวอื่นเว้ย อ่า ไบเกอร์เขามีเวอร์ชันธรรมดาเนาะ เนี่ย มันควรเป็นเซต เซตนี้เพื่อนๆนะครับ อือหือ เขาเชิญผมได้เว้ย เออ ยกเว้นผมออกเว้ย มาดิ อ่ะ เขาถอย เออ โดน เบิ้ลไหมเนี่ย เออ เบิ้ลสองอยู่นะ อ่ะ ใช้การ์ดไปก่อน โอ้โห โดนตัดการ์ดว่ะเพื่อนๆ ทีนี้ผมจะมีเงินมาจากไหนล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ้ลไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีเกาะนะครับ เพราะฉะนั้นเรา เรายัง ยังสามารถโจมตีเขาได้อยู่นะ จะทอยเจ็ดนะ อือหือ ทอยเจ็ดออกเก้า พระเจ้าช่วย ขอหน่อยแล้วกันนะ ขอแลนหน่อย โอ้โห แลนไม่ติดอีก ตายแล้วแบบนี้เพื่อนๆ แล้วแลนเขาออกดีอ่ะ อ่ะ โอเคครับ แบบนี้รอดอยู่นะ ทำไงดีวะ เบิ้ลสิบสองไปแล้วกัน เขาไม่มีโล่ไงนะครับ เราสามารถฆ่าเขาได้เลยนะ อ่ะ โอเค แลนเราติดนะครับ อีกาออกไหม อีกาออก อ่ะ เรียบร้อยแบบนี้ อืม ป้องกันการขโมยมาเบิ้ล อ่ะ โอเค ผมก็ จะย้ายมาตรงนี้เลยนะครับ เพื่อขังคุกเขานะ ขังได้ไหม ไม่ได้ว่ะ อืม สาม ก็เชิญเข้ามาอีกทีหนึ่งเลยนะครับ อืม ป้องกันการขโมยเงินมันออกดีจังวะ อ่าโอเคครับเรียบร้อยนะ ก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกนะคือถ้าให้ผมแนะนำนะครับ คนที่มีคอร์สสองนะครับของโคเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับเซตนี้ก็เปลี่ยนเอาจี้ลิงก์ออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศนะครับส่วนคนที่ไม่มีคอร์สสองหรือว่ามีคอร์สผมเนี่ยนะครับอาจจะเปลี่ยนจากจี้ลิงก์เนี่ยนะครับไปเป็นเกาะลอยฟ้านะครับแล้วเปลี่ยนหมวกนะเปลี่ยนหมวกเนี่ยไปเป็นหมวกซูเปอร์นะครับหมวกซูเปอร์โลเนาะอืมแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปหาออฟกัน debuff นะครับแล้วก็ไปหาออฟกันวิกนะครับออฟออกเกาะอะไรอย่างนี้นะมาใส่นะก็ประมาณนี้นะครับผมแบบคือผมทำโคตั้งแต่เข้ามารอบแรกไงนะครับพอคอร์สสองมาแม่งโคตรดีนะครับเพื่อนๆใครที่ไม่ได้ทำคอร์สหนึ่งเนี่ยนะครับพอมาทำคอร์สสองโคตรโคตรดีโคตรเข้ากับโคเลยนะแล้วมันมามันมาทำให้แบบจี้จี้นี้นะครับมันมีประสิทธิภาพมากนะครับจัดเซตง่ายนะเพราะฉะนั้นแล้วตามที่ผมรีวิวนี่แหละนะครับเพื่อนๆคือจี้อ่ะมันออกดีนะครับทั้งขังฟองทั้งละเว้นนะครับรวมไปถึงตัดการ์ดคือดีนะครับเปอร์เซ็นต์เยอะถ้าให้แนะนำก็ควรทำไว้นะครับนะเพราะว่าตัว meta ที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะก็จะเป็นแบบขโมยมาเบิ้ลทั้งหมดเลยนะครับถ้าเรามียกเว้นจ่ายนะครับก็จะดีนะครับนะก็จะทำให้เรารอดในจังหวะที่เราอาจจะตายนะครับถ้าเราแบบจี้ของเรามันแสดงผลเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรารอดและสามารถกลับมาโจมตีฝ่ายตรงข้ามจนเกมพลิกแล้วก็กลับมาชนะได้เนาะอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆใครที่ปิดจี้ไหนบ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกเบิร์ดคุงหน่อยแล้วกันเนาะคือผมปิดไปนะครับจี้นี้ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับแต่ว่าถามว่ามันคุ้มไหมกับการที่แบบปิดมาแล้วได้ใช้นะครับมันก็คุ้มนะครับก็ไม่ถือว่ามันแพงหรอกนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับใครที่มาชมคลิปนี้จนจบนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะอ่ะเอาไว้เจอกันวันศุกร์แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันศุกร์จะมีอีเวนต์อะไรเข้ามานะครับหลายๆคนน่าจะรอตัวมันวอนเข้ามาเนาะก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเจ๊มันวอนหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นตัวอะไรที่เขาเอามายำอีกหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับ